กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยาย Ngeng พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่31เนาะพี่น้องเป็นมื้อบุญบ้านเฮางานบุญยกยอดเสาผ้าเนาะพี่น้อง ของบ้านนาโมงพี่น้องงานบุญผ้าป่ายกยอดเสาผ้าเนาะพี่น้องสาวซุยกาสิได้นำเงินจำนวนที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาเนาะพี่น้องฝากมาทำบุญนั่นเขาเมื่อมอบให้คณะในบ้านเพิ่นมื้อนี้แหละพี่น้อง <coughs> จำนวนเงินอยู่12ล้านพี่น้องเอ้ย ปาดโถ เป็นตับเป็นตับอยู่พี่น้องเนี่ยปาดโถพี่น้องเงิน12ล้านพี่น้องเอ้ย12,117,000กีบพี่น้องฮอดทุกกีบทุกบาทเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดทุกกีบทุกบาทพี่น้องแล <coughs> จำนวนท่านผู้ใหญ่ที่ฝากมานะ เบิ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มี11ท่านเนาะแต่ว่าแม่ลำเงินราชวงศ์เพิ่นฝากมารวมทำบุญน่ะ100เหรียญพี่น้องตีเป็นเงินกีบเฮาอยู่ธนาคารมื้อเฮาไปเอาน่ะได้1ล้านเออบ่แม่นได้2,117,000กีบเนาะ2,117,000กีบ เฮาก็เอาเข้าบาททุกกีบเอาเข้าวัดทุกบาทอุ้ยเว้ากับผิดพี่น้องเอาเข้าวัดทุกบาททุกกีบเนาะพี่น้องจะได้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้อง ปกติน่ะสิได้แต่11ล้านเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นนำมาเป็นเงินอยู่100เหรียญเนาะเฮาก็ตีเป็นเงินกีบออกมาก็เลยตกอยู่12,117,000กีบเนาะเพราะว่าคุณแม่ลำเงินฝากมา100เหรียญเนาะ แม่ลำเงินราชวงศ์ทางเมืองนอกพุ่นล่ะพี่น้อง และบาดนี้สาวซุยสิมาอ่านเนาะในรายชื่ออ่านทวนคืนให้พี่น้องได้ฟังเนาะแต่ว่าคณะในบ้านเพิ่นได้จดได้แต้มไว้เบิดแล้วแหละเจียที่สาวซุยอันจดเข้าไปให้เพิ่นนี่เนาะเฮาสิมาอ่านทวนใน YouTube เฮาให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าท่านผู้ใหญ่ FC เพิ่นได้ยินชื่อเนาะ ผู้ที่หนึ่งเนาะพี่ออนนัดซ่าแก้วอุดร บวกกับพี่โกบีกวนเนาะพร้อมด้วยครอบครัว เป็นยอดซอผ้าซอหนึ่งแล้วก็พี่ออละ พี่ซอละนันแก้วอุดรพร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็เป็นยอดซอผ้า ซอหนึ่งเนาะแล้วก็ผู้ที่สามพี่ไสยศแก้วอุดรพร้อมด้วยครอบครัวเนาะ ยอดซอผ้าซอหนึ่ง แล้วก็พี่สมควรเสนาตะคุพร้อมด้วยครอบครัวยอดซอผ้าซอหนึ่งเนาะ แล้วก็ผู้ที่ห้าพี่สุภัตตาเจียนวาปีพร้อมด้วยครอบครัว ยอดซอผ้าซอหนึ่งผู้ที่หกนางซุย บวก นางซุยสายได้พี่น้อง นางซุยสายบวกอันแม่พุทธา ยอดซอผ้าซอหนึ่งพร้อมด้วยครอบครัวเนาะและบาดนี้แค้นนางเนาะ หน้าธนาลมวันบุรีแค้นนางหนึ่งแค้นเนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ที่สองพี่คำม่วนหะหานจากฮ่องกงเนาะยอดแคนนางแคนหนึ่ง แล้วก็หน้านิเวศ บวกกับน้องอาเต้เนาะแคนนางแคนหนึ่งพร้อมด้วยครอบครัว แล้วก็แม่ลำเงิน จำนวนเงิน100เหรียญเนาะ แม่ลำเงินราชวงศ์กับแคนนางหนึ่งแคนแล้วก็แม่แพม รัตนวงศ์กับแคนนางหนึ่งแคนเนาะรวมทั้งเบิดเนาะรวมทั้งต้น อาสิเพราะว่ามีคุณแม่เป็นบวกนำรวมทั้งเบิดน่ะ11ฐานเนาะพี่น้อง รวมทั้งเบิด11ฐานเพราะว่าถูกยอดเป็นยอดละล้านเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเงินเฮาก็กลายไปลูกสิไปใจ12ล้านเนาะพี่น้องเนาะ12,117,000เนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเอาเงินจำนวนนี้เขาไปมอบให้คณะนายบ้านเพิ่นมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องไปรอเบิ่งรอชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดทุกคู่ทุกคนเนาะทุกสื่อทุกเสียงที่พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ใหญ่ฝากมาเนาะบ่ได้ตกเหียเสียหายไปไสพี่น้อง อ่ะน้องออมไหมลูกอยู่นี่เบิดพี่น้องไป รอเบิ่งรอชมกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เขามาฮอดวัดบ้านเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย เด้พี่น้องบ่อนเซียน ยกย่อยอดโซฟาพี่น้อง เอาขึ้นค้างนี่เนาะ เฮาก็สินำเงินจำนวนที่อันสะซุยเว้าออกคลิปไปแล้วเนาะ 12,117,000 มามอบให้คณะนายบ้านเพิ่นตอนนี้ถ้า ให้เพิ่นมาให้ครบคนซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาจังสิ ได้มอบให้เทื่อเดียวมอบให้เทื่อหนึ่งเทื่อเดียว
เพิ่นก็จังมาอยู่นำพ่อนะ
นั่งท่าให้เพิ่นมาครบก่อน เนาะปู่
นี่บ่มีอยู่ทางเทียนนี่นะมันจะโน้
เออ
มาครบเบิดทุกคนก่อน
บ่เงินนั่น ยอดชาวบ้านที่นะบ่
พอดีเป็น12,117,000 กีบ
ใช้อัน
บ่ยา
บ่
เว้าลีบ่เดียวนี่
เฮ้
ผู้ตัวน้ำมันมีไผแน่นะ
เว้าหยังก็เว้าแล้วเว้าลีบ่ได้เลย
เฮาจะว่านะมีไผแน่ตัวผู้น้ำมันนี่นะเฉพาะตัวของตัวเองนะ
ยันป่าว่าคันเว้า ว้าย ฮะ
ของตัวนะ
อันโตใหม่นี่
บ่มีไผแน่ของตัวนะ
ฮะ
มีผู้ใดแน่ นี่ตัวนี่แม่นบ่ตัวนี่นะมีบ่แก้วอุดรนี่เด้
โอ้ พี่อ้อนน่ะซ่านะนี่นะแก้วอุดร
เบิ่งอัน พี่ออนนั่น ที่นอนนั่นนี่ก็แม่นบ่ตัวน้ำมันนะ
แม่น
เฮาจะ
โซฟานี้
แม่นทั้งเงินแค่นางและก็เงินยอดโซฟา
อย่ามาหาพ่อ
ใส่ถุงนี่แน่
มาพ่อใส่ไว้ให้ มันสิเหี่ย
เอา ทั้งนี้หับบ่ทั้งเบิดน่ะ12,117,000 กีบ ทั้งเบิดน่ะเพราะว่าแม่อัน เอายับมันได้ไปปูเจ้ายับเข้ามาทางอันเขาพอใหญ่ปั้นพี่
พระใหญ่เกินไป
แล้วผมว่าพี่
ยับเข้ามาอยู่กึ่งกลาง
ปูนับปูนั่นนะ
ปกตินะมันสิ11 ล้านเนาะแต่ว่าอันแม่อันรับเงินราชวงศ์น่ะเพิ่น <coughs> เพิ่มมาเป็น100เหรียญก็เลยได้เป็น12 ล้าน 1 แสน
เงินจำนวนยอดจองยอด
ยับเข้ามาอีกปู่ยับเข้ามาอีกให้เห็นนั่นเออ เออ
ก็นี่เนาะเงินจำนวนว่าพี่ๆน้องๆเนาะจากต่างประเทศได้มาจองยอดโซฟาและก็เคนนาง คือว่านางซุยไซก็ได้มามอบแล้วมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเนาะ
มาฮอดมาถึงขณะในบ้านแล้ว
คือว่าได้รับเป็นที่เฮียมห้อยเป็นจำนวนเงินอยู่12 ล้าน
117,000 กีบ
12,117,000 กีบพี่น้องเนาะก็ถือว่าได้รับพิธีเฮียมห้อยเลยเด้อเนาะและก็ขอให้พ่อแม่ที่ทำบุญในเถื่อนี้เนาะคันว่าท่านเมื่อเช้าให้ไล่เข้าเมื่อแรงปรารถนาสิ่งใดให้พ่อแม่ได้สมดังมโนโลดให้ปรากฏในเมืองคนบ่ให้จนเงินใส่นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือมาก็ให้ได้เงินล้าน คันว่าออกแต่บ้านให้ลมแต่คุ้มเงินคุ้มคำเด้อเนาะถือว่าเจ้าทานมาสำใดก็ขอให้คืนไปหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า ให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนสาธุ
ฮอดมือขณะในบ้านเพิ่นแล้วเนาะเบิ่งเป็นยอดโซฟาเนาะพี่น้อง ยอดโซฟาเก้าต้น 2 4 6 8 9นี่พี่น้องยอดโซฟานะ
ทานเพิ่นยังเพิ่นมาเพิ่นพาเพิ่นมองไปทางพี่ภายนอกชุมทานเจ้าเมืองนี่ของเจ้าเมือง
นี่ล่ะพี่น้องยอดโซฟาเนาะที่เพิ่นสิยกขึ้นในรอบเที่ยงรอบบ่ายนี้เนาะ
จังได๋ผมได้เชิญเพิ่นก็สิเชิญนะผมให้สินำนั่นเชิญนำเดี๋ยวบ่ได้มาเพิ่นก็มา ภูมิสวรรค์บอกไผ
แม่นแม่รับเงินมาแล้วเพิ่นเพิ่ม100เหรียญจังว่าเป็นนั่น12 ล้านนะ100เหรียญน่ะได้2,117,000 กีบ
แม่ละเงินเลย
เพิ่นอยู่วัฒนธรรมมัน
ทุกที่นี่บ่แม่นมาจากฝรั่งเศสอีว่านี่
แม่น
แม่แพมนี่บ่
แม่แพมแม่นแม่แพมนะแม่น
อืม
เอ้ย
7 8
หมออย่าไปเลย
ฮัลโหลยังได้ไหน
นี่ก็แม่นเนาะนี่
โดยกำลังติดตั้งตู้อยู่นี่
น่าธนาลมนี่
แม่น
โพวิน
2 โมง 2 โมง
แม่น
ฮักผู้ดี2 โมงตรงนี่โตในแผนนั่นว่าบ่ายโมงเป็นแห่
หน้านิเวศแม่น
มาพี่มาลูกมาพี่มาพี่
ลายสื่อลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไม้ไว้ประกาศ
เออหมายว่าได้รับแล้ว
มาพี่มาพี่ มอนเด้ยมาพี่บอกมันจะเอาออกจากศพให้เงินน่ะมาพี่
โดย
โดย
คือถือมาคือเก่านะฮะ เอาอีกแล้ว เฮาปาไปบ่กระบุญไปทางใดซะ
คือบ่เห็นนะหั่นน่ะ
มันสิอยู่หั่นแล้ว ไผสิเอาไป
ต้นเจาะเฮาขึ้นไปนะ คือบ่เห็น บ่เห็นก็เบิ่งดู
อันนี้รายชื่อตั้งแต่เพิ่นสร้างพระใหญ่เด้อนี่เนาะ
บ่ เฮาก็เดี๋ยวนี้
หากะเขียนใหม่สดๆ บ่นี่
เออ
ตัวสร้างพระใหญ่ เออ ตัวสร้างพระใหญ่น่ะอยู่ตัวพุ้นเนาะ บ่ได้
เออ เบิ่งแน่กระดานมันนั่น
พี่ออนนัสซา พี่ซอลนันท์ พี่ไสยศ พี่สมควร พี่สุภัตตา นางซุยสาย
มีวิไล มีวิไลวัน
น้าธนาลม พี่คำม่วน น้านิเวศ แม่ลำเงิน ยังเขียนบ่ แม่แพม ยังเขียนบ่ทันเบิดเนาะ รายชื่อผู้ใดตกเหี่ยเสียหายกะรอชมเนาะพี่น้อง เพิ่นยังเขียนบ่ทันเบิด เจ้าภาพยอดช่อฟ้าเด้ เพิ่นเขียนไว้ เจ้าภาพยอดช่อฟ้าเฮานี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเขียนต่อเนาะ อันท่านผู้ใหญ่ที่อันเพิ่นจองแขนนางเนาะ มีชื่อทุกคนพี่น้องเอ้ย มีชื่อทุกคน เพิ่นจดเพิ่นแต้มไว้ทุกคน เต็มแผ่นนี้เพิ่นก็เอาแผ่นใหม่
ไผมาเฮาจึงเว้าเป็นยอดเลยนะ
เฮาก็นั่นมันมียอดเท่านั้นเท่านั้น
บ่าย 2 โมงเด้อนายเด้อ
พี่ออนนัสซา พี่ซอลนันท์ พี่ไสยศ พี่สมควร พี่สุภัตตา นางซุยสาย แม่พุทธา พี่คำม่วน น้าธนาลม น้านิเวศ แม่ลำเงิน แม่แพม ยังอีกจักรายชื่อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิจดต่อลงมาเนาะ เพิ่นยังจดบ่ทันแล้ว และพี่น้อง ถือว่าภารกิจเฮากะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง 10 อีไปใช่ละ 12,117,000 กีบ ถือว่าจบไปแล้วเนาะพี่น้อง ภารกิจเฮาในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มอบเงินเข้าวัดบ้านนาโมง สร้างศาลาโฮงธรรมเนาะ ผู้เป็นเจ้าภาพยอดช่อฟ้านั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่าน ที่ให้สาวซุยเป็นสะพานบุญให้เนาะ เอาบุญร่วมกัน สาธุ พี่น้อง พระใหญ่พี่น้อง ที่อันพี่ออนนัสซา แก้วอุดรเป็นเจ้าภาพเนาะ กับครอบครัวเพิ่นกับหมู่เพื่อนเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง งามสง่าหอแจกแล้ว เพื่อนเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยจบไปเรียบร้อย ภารกิจเฮาขอบคุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเด้อสิได้ลาคลิปสำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง อีโตป่วน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย่างมาใกล้ๆดูค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเออเริ่มบายได้แล้วพี่น้อง
บายใหม่
บ๊ายบายไหมบ๊ายบายไหมดู
บายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไว้
บายบาย
บ๊ายบายใครเห็นดู
บายบาย
บ๊ายบายดูบ๊ายบายบ๊ายบาย
เพิ่นถูกเอาเงินนำยาพอ
โอ้
ถูกเป็นแล้ว หากบาทเฮ็ดบาทบาทอยากเฮ็ดบาทบ่เฮ็ดเพิ่นให้เกี้ยงเอาขนมให้บ่หรือเงินเฮาก็ลืมเบิ่งเพิ่นถูกเอา โอ้ลาวอ่ะนบเอาก็เป็นอีกลาวอ่ะ
ยางรถข่อยแบนนี่นะ ลงมา